มาดูพูลวิลล่ากลางเมือง อี พี สอง กัน รับประกันได้เลยว่าวิวของบ้านหลังนี้สุดยอดแน่นอน มาดูห้องนอนกัน บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำและห้องแรกเนี่ยกำลังจะมีbuilt-in ให้ ตรงนี้ก็ใส่ทีวีได้และมีวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ แม่มีวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ดีจริง ๆ และโซน walk-in closet ตรงนี้กำลังจะมีbuilt-in ให้ และห้องน้ำส่วนตัวแบบหรูหรา แยกโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยแล้ว และชั้น สาม จะเป็นห้อง master bedroom ทั้งหมดเลยห้องกว้างมากเราสามารถเห็นวิวดอยได้จากบนเตียงนี้เลยห้องนี้จะมีbuilt-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และโต๊ะทำงานที่ใหญ่มาก พร้อมโซน walk-in closet ที่ตู้เสื้อผ้า built-in ให้แบบนี้ฝังไฟไว้ด้วยสวยมากเป็นตู้กระจกหรูหรา มาพร้อมห้องน้ำในตัวที่ดูดีดูดีกระจกสั่งตัดพิเศษและมีrain shower ให้พร้อมประตูกระจก temper